สวัสดีครับหลงลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึง character เป็นยังไงนะครับ
character ของ Asun นะครับผมรับบทเป็น Asun ในเรื่อง Baby Hero นะครับก็ character ก็จะออกความเป็นเด็กน้อย แบบลดอายุตัวเองลงมาประมาณสัก 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความซนมีความน่ารักของตัว Asun อยู่ครับผม
การร่วมงานกับคนสิงคโปร์
ครับ
ในการสื่อสารอะไรเป็นยังไงบ้าง
ในการสื่อสารสำหรับตัวหลงหลงไม่ค่อยมีปัญหาครับมันเหมือนแบบว่าได้ผลพลอยได้คือเราได้เรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มเติมมากขึ้นอีกก็ในบทผมก็จะพูดทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยด้วยครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้าง flow จากที่เรามี skill ภาษาจีนติดตัวเรามาอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าดีครับไม่ยากครับ
การถ่ายทำมีที่ประเทศไทยกับที่สิงคโปร์ใช่ไหม
เท่าที่รู้มานะครับหลงได้ถ่ายแค่ในไทยครับที่สุโขทัยอย่างเดียวเลยครับผม เหมือนเขาต้องการแสดงความแบบว่าที่ท่องเที่ยวของไทยให้มันได้มากที่สุดครับ
แล้วเป็นไงครับเรียกว่าเหมือนกับเป็นทูตวัฒนธรรมเป็นคนไทยที่แบบ ในการทำ
ได้เป็นตัวเชื่อมได้มากกว่าครับรู้สึกดีฮะก็เหมือนเราหลงค่อนข้างจากสิงคโปร์มานานมากแล้วพอได้เจอคนสิงคโปร์ที่เราห่างหายไปนานรู้สึกว่าเราเหมือนมีความมา
เป็นยังไงบ้าง
fulfill ให้กับเราอะว่าแบบเราได้อยู่กับคนที่แบบมีเชื้อชาติของเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีการสอนกันในการทำงานมีการสอนกันเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยครับได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
แล้วไง แล้วได้สอนอะไรยังไงบ้างสอนภาษาไทยอาหารไทยอะไรยังไงบ้าง
ภาษาไทย เขาชอบเรียนภาษาไทยมากกว่าครับแต่ว่าต้องแอบเมาว่าเขาอาจไม่ชอบเรียนภาษาไทยที่สุภาพเขาอยากเรียนภาษาไทยแบบตลกตลกแบบหยาบๆอะไรอย่างเงี้ยว่าคนไทยจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วแนะนำอาหารไทยอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้าง
อาหารไทยหลงไม่ทันได้แนะนำเลยเพราะว่าในกองถ่ายก็จะเสิร์ฟอาหารไทยอยู่แล้วแล้วเขาจะชี้แล้วนี่ชอบมากนี่คืออะไรบอกแกงเขียวหวานอันนี้คืออะไรอะไรแล้วก็แบบชี้เขาว่าอุ้ยอร่อยมากอาหารไทย
การถ่ายทำเป็นเวลานานแล้วเนาะแล้วก็ได้ไปถ่าย
นานครับ
ชมที่สิงคโปร์กันเรียบร้อยเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยครับ
feedback ที่เราไปร่วมงานที่สิงคโปร์
feedback ที่สิงคโปร์หลงค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับยอดคนดูมาก ที่สิงคโปร์เพราะว่าวันกาล่าเต็มสี่โรงเต็มทุกโรงเลยหลงแบบ ค่อนข้างว้าวมากในการที่เราเป็นครั้งแรกในการร่วมกับสิงคโปร์เนาะเราก็ไม่รู้ว่าฐานแฟนคลับที่ไทยหรือว่าสิงคโปร์มันมากกว่ากันแต่พอเราได้ไปลองเปิดฐานแฟนคลับที่สิงคโปร์รู้สึกว่าเขาให้การตอบรับได้ดีมากครับ
แปลว่าคนสิงคโปร์ก็รู้จักหลง
ก็ อาจจะไม่รู้จักเยอะครับผมก็อาจมีการบอกต่อแล้วว่าอาจจะรู้จักเพราะว่า Baby Hero นี่แหละครับ
เนี่ยอย่างวันนี้ inter fan มาหาหลงเพียบเลยนะ
ครับผมก็ดีใจมากเขาทุ่มทุนมาก
แล้วไงเดี๋ยวภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวจะเข้าวันที่ 17 เมษายน
17 เมษายนครับได้รับชมกันทุกคนนะครับผมก็
เชิญชวนเลยครับ
Baby Hero นะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับว่า ระหว่างไทยกับสิงคโปร์เมื่อร่วมงานกันแล้วเนี่ยจะสร้างความสุขให้คนไทยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ Baby Hero ครับแล้วก็ฝาก Asun ด้วยนะครับในเรื่อง Baby Hero ครับ
แล้วตอนนี้แบบหลงมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างหรือว่า ไปต่างประเทศบ่อย
ช่วงนี้แหละครับช่วงก่อนลงไปต่างประเทศบ่อยแต่ว่าช่วงนี้ เริ่มอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำซีรีส์ครับก็มีซีรีส์ใหม่อีกเรื่องหนึ่งครับผมที่คนได้ดู
ที่ตอนนั้นบวงสรวงไปใช่ไหม
ตอนนั้นยังครับไม่ใช่ครับตอนนั้นหลงมีการถอนตัวออกไปแล้วครับผมใช่ครับก็เลยแบบว่าหลงมีซีรีส์เรื่องหนึ่งครับผมที่รอไปอยู่ก็ชื่อเรื่อง
อ้าวเหรอฮะ
Doctor's Mine ครับ
อืม
ของพี่เขตฐานทัพ
อืมแล้วไงการถ่ายทำกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนพูดวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นคิวแรกครับ
พรุ่งนี้กำลัง คิวแรก
ใช่ครับเพราะว่าเราเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเพื่อแบบว่าด้วยการที่เราร่วมงานกับ พี่เขตอ่ะลงเข้าไปปุ๊บปั๊บมากก็ทำให้เราต้องแบบเวิร์กช็อปเยอะๆเพื่อให้มีความคุ้นเคยกันครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไง spoil ได้ไหม
เรื่องราวเหรอไม่
spoil ได้ไหม
spoil
เราก็ได้เป็น
โอเคลงเล่นรับบทเป็นไนท์นะครับผมเป็นหนุ่มวิศวะครับก็ดีใจมากที่ได้เป็นหนุ่มวิศวะ ในซีรีส์วายนะครับดีใจมากก็น่าจะเป็นการกลับไป back to basic สำหรับซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า วิศวะหรือว่าซีรีส์วายเนี่ยก็เกิดมาจากวิศวะซะส่วนใหญ่เนาะใช่ก็เป็นการได้กลับ back to basic รู้สึกดีใจครับ
ยากความยากง่ายของบทบาท
ยากง่ายไหมมันยากตรงที่ว่าเราจะเล่นยังไง ที่แบบว่าด้วยความตัวไนท์เป็นคนขรึมนิ่งเราจะเล่นยังไงขรึมนิ่งเนี่ยให้ไม่ซ้ำกับเรื่องที่เราเคยเล่นมา ใช่แล้วก็ให้เล่นกับตรงตามนิยายมากที่สุดครับ
บทบาทเราต้องคู่กับ
กับน้องอาร์มครับผม
แล้วเป็นไงเข้าขากัน
รู้สึกว่าจะหลงยังไม่ได้คุยกับน้องอาร์มแบบว่าเยอะขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเรามีโอกาสได้คุยกันคือตอนเวิร์กช็อปด้วยกันรู้สึกว่า เด็กเขาเป็นเด็กใหม่ที่มีของมากๆเลยอ่ะ มีของมากๆรู้สึกว่า happy ที่ได้ทำงานกับน้องอาร์มเลย
แล้วเราคาดว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ภายในปีนี้แน่นอนครับแต่หลงยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะไปช่วงเดือนไหนหรือว่าอะไรแต่ภายในปีนี้พี่เขตรับรองครับได้ชมแน่
โอเคฝากผลงานด้วยครับ
ครับก็ฝากซีรีส์วายของหนูอีกหนึ่งเรื่องนะครับชื่อเรื่อง Doctor's Mine กันนะครับผมเล่นกับน้องอาร์มนะครับผมก็ภายในปีนี้ได้รับชมแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ